มีคน เขียนเข้ามาค่ะว่าเริ่มเกิดแรงบันดาลใจอยากจะทิ้งทุกอย่างอะค่ะอยากไปวัดถ้ำเมืองนะต้องเริ่มต้นยังไงคะ
เพราะว่าถ้ามึงนะไม่ใช่อยู่ง่ายๆนะฮะ มันมีเสือสิงห์กระทิงแรดเยอะนะแถวนั้น
ตรงนั้นมีสัตว์ป่าเหรอคะ
มี
เพราะว่ามันอยู่บนเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เสือสิงห์กระทิงแรด
อ๋อนี่คนเหรอคะ อ๋อ
รู้หรือเปล่าว่า ตัวเป็นคนน่ะ
ค่ะ
แต่จิตเขาเป็นอะไรล่ะ เป็นเสือก็มี เป็นกระทิงก็มีเป็นแรดก็มี
อ๋อ
เข้าใจไหมเนี่ย
อ๋องั้นพอจะเข้าใจแล้ว
เขาว่า สิงกระทิงแรดอะ
ก็คือตัวเป็นคนแต่นิสัยและนิสัยแรดนิสัยเสือนิสัยสิง
เออ มันเป็นการสถานที่ฝึกถ้าถ้าได้แล้วมันจะข้ามช็อตไปเลย
เฮ้หลวงตาขาในวัดเนี่ยจริงๆก็เป็นคนที่แบบว่าไปทำบุญไปหมั่นสวดมนต์บันทึกบุญทำไมยังมีคนนิสัยเสือสิงกระทิงแรดล่ะคะ
อ้าว กรรมเข้ามาด้วย
อ๋อ
อืมเข้ามาแต่พบที่แล้วออกมาจากข้างนอกโน่น เขาต้องการมาฝึกเพื่อจะห่างจากอารมณ์พวกนี้
แล้ว อ๋อ
แต่มากลัวจะข้ามไปได้มันก็ยังมีอยู่อาการเนี่ยเข้าใจไหมทุกคนมีทุกคนแหละ
อ๋อ ค่ะ อย่างนี้ไม่ว่าไม่ไม่ต้องว่าเขาละค่ะในตัวเราเนี่ยบางทีก็ยังมี่ความเป็นสมิงเป็นเสือเป็นนางร้ายอย่างหนูอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ มันมัน อารมณ์หลายอารมณ์วันวันนึงอะ
ค่ะ
ที่เราสวดมนต์พร้อมกันพวกเนี่ยฝึกปิดอารมณ์ไม่ดี
งั้นแสดงว่าวัดเนี่ยไม่ใช่ที่บรรจุของคนดีแต่ก็เป็นที่บรรจุของคนที่จะมาฝึกทิ้งความแย่ของเขาเท่านั้นเอง
ถูกทิ้งของความไม่ดีไว้
ค่ะ อืมอย่างนั้นเวลาเราไปเจอคนไม่น่ารักจริงๆเราก็ต้องให้โอกาสเขาได้ฝึกขัดเกลานะคะแล้วก็ตัวเราก็
คือถ้าเขารู้แล้วเขาจะไม่ทำแล้ว
โอ้
เนี่ยตัวรู้เนี่ยก็ตัวจะข้ามข้ามไปแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นเราไปว่าใครไม่ได้เพราะเขายังไม่รู้
ค่ะ
หลวงปู่หลวงพ่อจะไม่ให้ว่าใคร
อืม
เพราะเขาไม่รู้เขาจะทำอย่างเองไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
เองก็ทำเหมือนเขานั่นแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าเองรู้เองจะทำเหรอ
จิ หนึ่งไม่ทำสองไม่ใส่ใจ
ถูก
ไม่สนใจกรรมใครเพราะว่าเฝ้าระวังกรรมตัวเองเท่านั้นเองค่ะ
ถูก ถูก ทุกคนก็อยากจะดีทั้งนั้นน่ะ
โอ้ อย่างนี้ถ้าวันนี้หนูมานั่งสวดมนต์แล้วหนูยังเห็นความแย่ของคนอื่นเก่งเนี่ยแสดงว่าอันเนี้ย
ยังไม่ดี
ยังไม่ด
ไปียุ่งกับคนอื่น
สายตาสอดส่อง นะคะอิ๋ว
หลับตาอย่าไปสอด
ค่ะ
หลับตาสวด
ค่ะ
ลืมตาให้มองพระ
ลืมตาให้มองพระ
รูปรสกลิ่นเสียงอย่าไปสนใจ
ค่ะ สายตาเดี๋ยวนะสิ่งที่มันส่งออกแล้วเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เห็นความแย่ตาหูจมูกลิ้นกาย
ใช่รูปรสกลิ่นเสียง
อ่ะ ดวงตาหลวงหลวงตาบอกว่าให้มองหลวงปู่ หูล่ะคะ
หูก็ได้ยินเสียง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็อัดนั่นเข้าไปหรืออัดหูก่อนก็ได้
อ่าปิดหู
เอาสำลีปิด
ปิดในคลื่นที่ไม่ดีแล้วเปิดหูฟังคลื่นสวดมนต์
หรือไม่ก็สวดมนต์ไป
ค่ะ
ปิดหูไว้
ตาหูจมูกล่ะคะจมูกไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็อาจจะได้กลิ่นส้วมตันแค่นั้นเอง กลิ่นอาหาร ลิ้นนี่คือคำพูดหรือเปล่าคะหลวงตา
มันไม่ มันไม่มีหรอก ลิ้นก็คือรสไง
รส ตาหูจมูกลิ้นกายนี้เป็นอุปกรณ์ก่อกรรมและสร้างบุญได้ดี
ถูก
ได้แยบยลที่สุดเลยนะคะหลวงตา
ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆก็เนี่ยคลื่นของความดีมันจะเพิ่มทุกวันทุกครั้งที่สวดเนี่ยเข้าใจไหม คลื่นมันเป็นสายใหญ่ของคลื่นอยู่กับพระอยู่กับบทสวดเนี่ย ถ้ามันแน่นเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ในอนาคตธรรมะมันเกิดจาก ตาที่เราเห็น เสียงที่ได้ยิน มันจะเข้าไปในมหาเราเข้าไปที่พระที่เราบันทึก ความรู้มันก็จะผุดมา จากสิ่งที่เราบันทึก
นี่ก็คือสิ่งที่หลวงตาสอนให้พวกเราว่าอย่าลืมจดจ่ออยู่กับบทสวดและหลวงปู่
เหมือนเราอยู่กับหลวงปู่อยู่กับบทสวดบ่อยๆเนี่ยสายใยมันพร้อมกัน
ค่ะ
ในอนาคตอายุมากคนถามเรื่องแนวทางหลวงพ่อเนี่ย เราจะ บอกเขาถูกเลย
ค่ะ
เพราะเขาถามมาที่เรา เรามีหลวงปู่อยู่ มันก็ไปที่เขา
อ๋อ อ๋อสายใยที่เหนียวแน่นเนี่ยก็สามารถน้อมความรู้บารมีและกำลังท่านมาที่เราได้เลยนะคะ
แน่นอนนะฮะ ถูกเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ที่บารมีที่เต็ม แล้วท่านก็จะรู้เรื่องโลกด้วยธรรมด้วย